สวัสดีครับ อันนี้เป็น A9 Pro ครับ กระจกนอกแตก อันนี้นะครับ แต่จอในยังปกติอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอกกระจกกันนะครับ <coughs> ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเอาฟิล์ม กันจอแตกแผ่นเก่าออกก่อน <coughs> เวลาเอาฟิล์ม กระจกอะครับ ของเครื่องเก่าเนี่ย เวลาเอาออก อย่าไปดึงมุมนะครับ ดึงมุมแล้วก็ง้างขึ้นมาแบบนี้อันตรายนะครับ เพราะว่า จอกระจกแตกพวกนี้ส่วนมากแล้วอ่ะ เขาไม่มีกระจก ถ้าไปเจอบางมุมที่มันหักแล้วมันจะติด เราดึงขึ้นมาเนี่ย มันจะติดฟิล์มขึ้นมาปุ๊บ กระจกที่แตกอ่ะ จะมีแรงเข้าไปกดแบบนี้ครับ พอเรายกมาปุ๊บกดปุ๊บตัวเนื้อจอแตกเลย จอในอะครับ พอจอแตกเราก็ทำอะไรไม่ได้ต้องซื้อจอใหม่ใช้ลูกค้า <coughs> ถ้าเป็นผมจะรูดแบบนี้ครับ รูดอย่าให้เกิดแรงเนาะ ให้เขาอ้ามาเรื่อยๆ กาว <coughs> กระจกจอแตก กระจกกันจอแตกเนี่ย บางเครื่อง <coughs> ติดแล้วทิ้งไว้นานนะครับ กาวตัวนี้เสียรูป แล้วทำให้ ตอนดึงออกยาก ก็มีเยอะนะครับที่เจอ หลังจากนั้นเราก็มา เคาะกระจกให้แตก วิธีเคาะรุ่นนี้นะครับ ก็ต้องเปิด มุมนี้นะครับ ให้ลวดอยู่บนจอเวลาเราเปิด มุมนี้ก็มุมนี้ แต่ส่วนนี้จะมาติดโฮมเราก็ต้องตัดไปให้ตรงเลย วิธีการตัดกับเปิดนะครับ โอเค เวลาเราตัดเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นมุมประมาณนี้เนาะ อยู่บนมุมของกระจก หลังจากนั้นเราก็ <coughs> ใช้เตาความร้อนนะครับ นี่นะครับใช้มีด งัดเศษกระจกขึ้นก่อน นี่ <coughs> พอเราเอาเศษกระจกออกปุ๊บเราจะเห็นเนื้อจอข้างในเลยครับ จะเหลือตรงนี้นิดนึงนะครับนิดนึงมันตัดไม่ขาดเราก็ต้องมาซ้ำนิดๆตอนเอาซ้ำเราก็ยกขึ้นมาหน่อย ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม คราวนี้เราก็เอามาวางบนเตาเลย <coughs> ความร้อนที่ใช้ก็100นะครับ ส่วนเตาแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ใช้ความร้อนเยอะกว่าเพราะว่า เตาบางรุ่นใช้ความร้อนแค่ตรงกลางนะครับคือข้างหลังอยู่ด้านตรงนี้แต่รุ่นนี้ครับเป็นความร้อนให้บนท้าย ก็เลยไม่จำเป็นต้องให้ความร้อนสูงมาก เท่านี้ก็ทำงานได้ โอเค <coughs> เวลาเราเข้าลวดนะครับเราก็ ให้ลวดไปอยู่ในซอกของจอ แล้วก็เอาลวดวางไว้บนจอเพื่อไม่ให้กินผิดชั้นนะครับ ถ้าเราไม่เห็นเนื้อจอเนี่ยเวลาเราลอกมันจะไปกินฟิล์มดำบ้าง กินเนื้อจอบ้างทำให้จอแตก มาลอกกันเลย รุ่นนี้ body เขาจะเป็นเหล็กนะครับ เวลาลอกต้องระวังอย่าให้ไป เกย body ถ้าเกย body ปุ๊บลวดมันจะขาด เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เป็นเนื้อ เก็บกาวเก่า กาวที่อยู่บนจอนะครับ ก็เลย ใช้ตัวปั่นกาว ต่อไปก็ฟองน้ำครับ <coughs> ชุบน้ำยา เราใช้ความร้อนไม่สูงนะครับ เห็นไหมครับซัมซุงเนี่ยถ้าตัวฮาร์ดแวร์เขาตรวจจับอุณหภูมิว่า ร้อนมากเขาจะดับเลย แต่เนี้ยเราใช้ความร้อนที่ไม่สูงมากเครื่องไม่ดับ อยากให้งานออกมาดีมาสวยก็เก็บรายละเอียดให้เยอะนะครับ โอเค โอเคครับ โอเคครับ อันนี้เป็นชุดกาวนะครับ กาวไว้ติด รับแรงแล้วก็ ให้ระดับของกระจกอะครับ ถ้า แบบนี้นะครับ อันนี้คืองานที่ผมทำนะครับ ผมจะไม่ใช้กาวหลอดยิงนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า โอ้ร้อน ลองดูนะครับ คือชั้นกระจกกับชั้น ปุ่มกดเนี่ย เห็นไหมครับ เขาจะห่างกัน ถ้าเราเอากาวหลอดยิงเนี่ย แล้วก็บีบหัวท้ายเนี่ย มันจะมีแรงกดแค่หัวกับท้ายนะครับ อ๋อ สักครู่ครับ เนี่ยครับไม่ได้ ถ้าไปชาร์จไฟมันจะขึ้นโลโก้นะ แล้วก็ดับบูตดับอย่างเงี้ยครับ
อืม
IC ชาร์จอะไรก็เปลี่ยนแล้วก็ไม่หาย เต็มที่แล้วครับ
ครับถ้าเกิดเขามีเวลาทำเนี่ยเขาอาจจะดึงข้อมูลที่เป็น
มันเป็นไปไม่ได้ มีวิธีเดียวคือย้ายบ้าน
เออ
คือย้าย IC ตัวนี้ไปอีกบอร์ดหนึ่งอะค่าใช้จ่ายหลายพัน แล้วมันต้องใช้เวลาเยอะ
เข้าใจแล้วพี่
ไม่เป็นไรครับ
ผมเอาแค่นี้ได้
มันถ้ามันติดแต่ผมก็ถึงกล้าคิด อันนี้มันไม่ติดเลย
อ๋อ
มันเสียหายเยอะอย่างที่ให้ลูกค้าดูเนาะ
อืม
ลองดูครับผม
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ พอดีถ่ายวิดีโอโรงงานอยู่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราก็เลยต้องสร้างชั้นนะครับ ชั้นก็คือให้กระจก แล้วก็ปุ่มกดเนี่ย วางลงไปปุ๊บ ระดับจะเท่ากัน พอระดับเท่ากันแล้วจะไม่มีแรงกดทำให้ ตัวจอแข็งแรง มันก็ไม่ใช่ว่าแข็งแรงมากถึงกับว่าไม่แตกนะครับ แต่ก็ ดีกว่าไม่ใส่ นี่นะครับ ส่วนชิ้นนี้ผมจะติดกับกระจกนะครับ กระจกที่ใส่ไปใหม่ก็เป็นแบบนี้ครับ จะมีกาวมา แล้วก็กาวชุดกาวนี้ใส่ก่อน ตัวนี้มีหน้าที่บล็อกขี้ฝุ่น ไม่ให้เข้ามาที่กล้อง แล้วก็ไม่ให้เข้ามาที่ แพหน้าจอด้านล่าง เนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่ตัวนี้นะครับ ขี้ฝุ่นก็จะเข้าตรงนี้แล้วมาเข้ากล้องหมดเลย พอเราใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะ โอเค เช็คขี้ฝุ่นก่อน ตรงนี้จะมี เศษกาวอยู่ เราใช้ แผ่นกาวเหนียวๆใสๆครับแตะ เพื่อเก็บฝุ่นที่กล้องที่ตอนเราทำงานตกไปเนี่ยขึ้นมากล้องลูกค้าจะได้ใสๆ โอเค หลังจากนั้นก็ใช้ กาวตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ถ้าเป็นศัพท์ ช่างก็เป็นกาวเจลนะครับกาวตัวนี้มีคุณสมบัติคือถ้าแข็งแล้วมันจะเป็นถ้าแห้งแล้วก็จะเป็นเหมือนเนื้อเจลครับซับแรงได้ที่ผมใส่ไปคือต้องการให้ช่วงนี้ครับ เขามีแรงช่วยให้กดกระจกไม่ให้หลุดกับ ให้กระจกแข็งแรงมากขึ้น ไม่ให้มีช่วงว่างเนาะไม่ให้มีช่วงว่างดีกว่า ไม่ให้มีช่วงว่างให้ไปโดนแรง กระจกไปโดน body ที่เป็นเหล็กเลยแล้วแตกง่าย เสร็จ ปึ๊บ ตรงที่เขาเลอะปล่อยเขานะครับเดี๋ยวเรา เช็ดตอนที่เสร็จแล้วได้ ก่อนลงกระจกอีกครั้งครับเช็ค มีฝุ่นไหม ไม่มีนะ เตรียมตัวใส่กระจก ปุ๊บ นี่ครับตอนลงไปเนี่ยอย่าให้กระจกกับจอติดกันนะครับ แป๊บนะครับ นี้ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ อาจจะขลุกขลักนิดนึง ปึ๊บเครื่องที่ใช้เป็น RMB นะครับ เอาจอวางแบบนี้ นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยเขากำลังเริ่มติดแล้วพยายามอย่าให้เขาติดก่อน ตอนนี้กดแล้วครับ แรงบาร์ที่ใช้ก็อยู่2บาร์นะครับ โอเคมาดูกัน เรียบร้อย จะเหลือฟองอากาศเล็กๆนะครับ แล้วก็เข้าห้องบัมเบิล ก็จบสวยละ ขอเช็คแป๊บนึง ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ โอเค บัมเบิล ตอนนี้เขากำลัง อัดอากาศเข้าไปในห้องนะครับ ด้วยปั๊มลมครับ ก็เลยมีเสียงบ้าง ตอนนี้เดินไป52วิแล้วนะครับ สัก60วิก็เดี๋ยวมาดูก่อนว่าโอเคไหม 59 58 60แล้วครับ ถ้าสนใจก็สอบถามได้นะครับ ชุดอัดจอชุดนี้ก็ตกประมาณ 68,000 นะครับ ก็จะมีเครื่องมีแวคคัม นะครับ เผื่อใครสนใจอยากไปลองทำกันดู โอเคครับผมเรียบร้อย สวยงาม เห็นไหมครับ นี่ใช้ได้งานได้แล้ว ที่เหลือก็เช็ดกาว เก็บกาวแห้ง ก็ส่งงานได้รับตังค์ ขอบคุณครับ